วัดสระทองโรงเรียนของเรางามยิ่ง แหล่งคนจริงวิชาการก้าวล้ำเรียนเด่นเน้นวินัยใฝ่คุณธรรม รวมชนชุมนำพระราชดำริสืบสาน สีฟ้า
การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ ครั้งที่ หนึ่ง รอบ หก เดือน ประวัติผู้นำเสนอนางสาวอัจฉรา คำสิงห์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ โครงการ รพค มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อายุราชการ สิบหก ปี เคยดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพระครูพิทยาคม ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนวัดสระทองตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสอง บ้านโนนตะเคราะห์ ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ปัจจุบันมีเนื้อที่ สามสิบหก ไร่ สามงาน สามสิบห้า ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกจำนวนครูบุคลากรและนักเรียน มีข้าราชการครูจำนวน สี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการจำนวน หนึ่ง คน นักเรียนจำนวน สี่สิบสอง คน นโยบายในการบริหารงานโรงเรียนวัดสระทอง โดยนางสาวอัจฉรา คำสิงห์ เน้นนโยบายเดิม ปรับแต่งเติมตามความเหมาะสม พัฒนาต่อยอดให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทางวิชาการและรู้เท่าทันเทคโนโลยี ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พัฒนาตามพระราชดำริ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การคัดกรองนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ การส่งเสริมการสอนของครูในรูปแบบการสอนแจกลูกสะกดคำ การเขียนตามคำบอก จัดทำบัญชีคำพื้นฐาน การท่องบทอาขยาน กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ หน้าเสาธงทุกเช้า จัดประกวดกิจกรรมรักภาษาไทย ผลการดำเนินงาน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านและการเขียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก อยู่ในระดับดีมาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผลสอบ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยทุกระดับชั้นของโรงเรียนได้ระดับ สาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้า ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เผยแพร่ผลงาน รางวัล จัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ และสร้างเพจโรงเรียนวัดสระทองในเฟซบุ๊ก จัดทำเพลงมาร์ชโรงเรียนวัดสระทองขึ้นครั้งแรก
วัดสระทอง โรงเรียนของเรางามเด่น
รูปแบบบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วมโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งสู่คุณภาพโรงเรียนวัดสระทอง โดยนางสาวอัจฉราคำสิงห์ กระบวนการพัฒนานำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ศึกษารูปแบบการบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งสู่คุณภาพโรงเรียนวัดสระทอง ได้ดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการ ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง คณะครู โรงเรียนวัดสระทอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น ห้า ขั้นตอนและ ห้า ร่วมดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ร่วมคิด ศึกษาบริบท รับรู้สภาพปัญหาของโรงเรียน ขั้นตอนที่ สอง ร่วมวางแผน วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการในการพัฒนา ขั้นตอนที่ สาม ร่วมปฏิบัติ พิจารณาทางเลือกในการแก้ปัญหาที่เหมาะสมไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนที่ สี่ ร่วมประเมินผล ประเมินผลโดยใช้กระบวนการตรวจสอบทบทวน ขั้นตอนที่ ห้า ร่วมชื่นชม ขยายผลและเผยแพร่ผลงาน รูปแบบบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานมุ่งสู่คุณภาพโรงเรียน ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมประเมินผล ร่วมชื่นชม คุณภาพโรงเรียนวัดสระทอง ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก จัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง กิจกรรมสอนซ่อมเสริม สอง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สาม กิจกรรมนิเทศ ติดตามผลการเรียนการสอน สี่ กิจกรรมผลิตสื่อ จัดซื้อจัดจ้าง และสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอน ห้า กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อ ดี ไอ ที วี และการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาหลัก ทุกระดับชั้นของโรงเรียนได้ระดับ สาม โดยมีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการโรงเรียนวัดสระทองติดตั้งจานรับสัญญาณ ดี แอล ที วี จำนวน สาม จุด สาม อาคาร และได้รับกล่องรับสัญญาณ แปด กล่อง เพื่อใช้ในห้องเรียนทุกห้องเรียน เสริมการจัดการเรียนการสอนผ่านทางไกล ตามโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา จัดทำโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารงาน ด้านการเงินการพัสดุในสถานศึกษา โครงการประชาสัมพันธ์เชิงรุกและสัมพันธ์ชุมชน ระดมทุนผลการดำเนินการ การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายต่างๆ บัญชีการระดมทรัพยากรโรงเรียนวัดสระทอง เริ่มใช้ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายต่างๆ ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และปฏิบัติงานในหน้าที่ ดำเนินโครงการและกิจกรรม โครงการพัฒนาบุคลากร กิจกรรมส่งครูและบุคลากรเข้ารับการประชุม อบรม สัมมนา กิจกรรมการศึกษาดูงาน กิจกรรมศึกษาเอกสารแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย และจรรยาบรรณครู โครงการนิเทศภายใน กิจกรรมการสร้างขวัญและกำลังใจ ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ดำเนินโครงการและกิจกรรม หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ หลักความคุ้มค่า ไม่เคยถูกร้องเรียนและไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โครงการนิเทศภายใน และสรุปรายงานการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ดำเนินโครงการและกิจกรรม โครงการประชาสัมพันธ์เชิงรุกและสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชนและโรงเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินการ การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนมีโครงการกิจกรรมร่วมกันจำนวน สิบห้า ครั้ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ดำเนินโครงการและกิจกรรม จัดทำแผนการรับนักเรียน รับสมัครนักเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ประกาศผลและรายงานตัว ติดตามนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนและออกกลางคันให้ได้เข้าเรียนตามกฎหมาย จัดทำทะเบียนนักเรียนทุกคน รายงานผลการดำเนินงานต่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้เข้าเรียนหรือรับการเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดห้า ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน ดำเนินโครงการและกิจกรรม รายงานผลการเข้าศึกษาต่อของนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าศึกษาต่อคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ ผลการดำเนินการร้อยละของนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินโครงการและกิจกรรมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อโควิด สิบเก้า โครงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์และสะท้อนภาวะผู้นำ จากการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระทองที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากที่สุด ขอปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยความอุตสาหะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเยาวชนไทย ชาติยืนยงคงอยู่เพราะครูดี สำคัญนักหน้าที่เรามีอยู่ งานก่อสร้างห้างหอยากพอดู แต่งานครูยากยิ่งกว่าสิ่งใด
วัดสระทองโรงเรียนของเรางามเด่น สมดังเป็นแดนทองไทยไข่ก้าวขาน แหล่งเรียนรู้ปลูกปัญญาประชาชื่นบาน โรงเรียนของท่านร่วมสร้างสรรค์ให้รุ่งเรือง